นวกภิกษุพรรษกาล 2566 พระปณต อดิศักดิ์พาณิชกิจ ฉายาเขมกิจโจ เลขที่ 14 คณะกุฏิ สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร เรียงความแก้กระทู้ธรรมครั้งที่ 3 สุขังยาวะชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้สนใจในศาสนธรรมเป็นลำดับสืบต่อไป ดำเนินความว่า คำว่าศีลแปลว่าความปกติ ความสำรวม ส่วนคำว่านำสุขมาให้ตราบเท่าชรา หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ จนถึงวัยชรา การรักษาศีลย่อมนำความสุขมาให้ โดยการที่ผู้ใดจะเป็นผู้มีศีลได้นั้นมิใช่ว่าผู้นั้นมีชาติตระกูลดีหรือมีทรัพย์มาก แต่เป็นเพราะผู้นั้นประพฤติสุจริต ซึ่งการประพฤติสุจริตสามารถกระทำได้3ทาง ได้แก่ กาย วาจา และใจ ในพระพุทธศาสนานั้นมีหลักสุจริต3ประกอบด้วย 1. กายสุจริต3คือเว้นจากฆ่าสัตว์ เว้นจากลักช่อ และเว้นจากการประพฤติผิดในกาม 2. วจีสุจริต4คือเว้นจากพูดเท็จ เว้นจากพูดส่อเสียด เว้นจากพูดคำหยาบ และเว้นจากพูดเพ้อเจ้อ และ 3. มโนสุจริต3คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขา และเห็นชอบตามครองธรรม แต่การประพฤติสุจริตดังกล่าวมิใช่เรื่องง่าย มนุษย์จำเป็นต้องอาศัยศีลเป็นเครื่องช่วยควบคุมพฤติกรรมทางกาย วาจา และใจให้สำรวมดีงามอยู่เสมอ โดยศีลนั้นจำแนกได้หลายลักษณะ หากแบ่งตามปกติของกายวาจาและใจ จะมี3ประการ กล่าวคือ 1. กุศลศีล มีกุศลจิตเป็นเหตุให้เกิด 2. อกุศลศีล มีอกุศลจิตเป็นเหตุให้เกิด และ 3. อัพยากตศีล มิได้มีกุศลจิตหรืออกุศลจิตเป็นเหตุให้เกิด ถ้าแบ่งตามระดับสูงต่ำตามเจตนาของผู้รักษา จะมี3ระดับ กล่าวคือ 1. หีนศีล สมาทานรักษาเพื่อต้องการภวสมบัติและโภคสมบัติด้วยอำนาจตัณหา 2. มัชฌิมศีล สมาทานรักษาเพื่อต้องการให้ตนเองหลุดพ้นจากกิเลส และ 3. ปณีตศีล พระโพธิสัตว์รักษาเพื่อต้องการให้สัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นจากกิเลส อีกทั้งยังอาจแบ่งได้ตามผู้รักษาจะมี2กลุ่ม กล่าวคือ 1. ศีลของบรรพชิตได้แก่ ศีล10ของสามเณร ศีล227ของภิกษุ และศีล311ของภิกษุณี และ 2. ศีลของคฤหัสถ์ได้แก่ ศีล5ศีล8และศีลอุโบสถ ทั้งนี้การที่ผู้ใดจะรักษาศีลใดนั้นย่อมขึ้นอยู่กับความตั้งใจ สถานะ และภูมิธรรมของผู้นั้น สำหรับผู้ที่เกิดเป็นมนุษย์นั้น อย่างน้อยพึงรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์เป็นนิจ เพราะศีลห้าแปลว่าความปกติ5อย่าง ประกอบด้วย 1. เว้นจากทำชีวิตให้ตกล่วงไป 2. เว้นจากถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย 3. เว้นจากประพฤติผิดในกาม 4. เว้นจากพูดเท็จ และ 5. เว้นจากดื่มน้ำเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ดังนั้นหากผู้ใดไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่จนถึงวัยชรา ปรารถนาความสุข ก็จำต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ กล่าวคือสำรวมทางกาย วาจา และใจ ไม่ทำบาปใดๆ และไม่พูดพล่อย เพราะเหตุแห่งตน ผู้นั้นก็จะชื่อว่าเป็นผู้มีศีล ที่ย่อมไม่ประสบเวรภัยทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ ได้เสวยสุขโสมนัส สอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ความปรารถนาของผู้มีศีลเท่านั้นที่จะสำเร็จ ทว่าการจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็มิใช่เรื่องง่าย จำต้องอาศัยสติมาเป็นเครื่องช่วยในการกำกับ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จ นี้สมดังสุภาษิตที่มาในสังยุตตนิกายสคาถวรรคว่า สติโลกัสมิชาคโร สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก ดำเนินความว่าคำว่าสติแปลว่าความระลึกได้ คือใจจดจ่อในสิ่งที่กระทำ ส่วนคำว่าเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก แปลว่า เครื่องเตือนใจให้ตื่นอยู่เสมอ คือเตือนให้ทำความดี มีประโยชน์ ไม่พลาดไปทางเสื่อม ซึ่งในพระพุทธศาสนานั้น มีหลักสติปัฏฐาน คือธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งสติ กำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง 4 ประการ ได้แก่ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน 2. เวทนานุปัสสนาปฏิปัฏฐาน 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และ 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อีกทั้งปรากฏหลักธรรมมีอุปการะมาก2ประการได้แก่ 1. สติคือความระลึกได้ และ 2. สัมปชัญญะคือความรู้ตัว อันเป็นอุปการะธรรมเกื้อกูลให้สำเร็จกิจได้ทั้งในทางดีและทางชั่ว แต่ในที่นี้หมายเฉพาะในทางดี สตินั้นนับว่าสำคัญมากต่อการประกอบกิจต่างๆทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งเมื่อใช้ร่วมกับสัมปชัญญะก็จะคอยเตือนไม่ให้ประมาทตื่นตัวรู้เท่าทันสิ่งที่กำลังกระทำ และในอารมณ์ที่กระทบจิตใจ ทำให้เกิดความยับยั้งชั่งใจ และรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด ดังนั้นผู้ใดที่มีสติย่อมประสบผลสำเร็จทั้งในทางโลกและทางธรรม อีกทั้งประสบความสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ อีกนัยยะหนึ่ง คือสติย่อมเกื้อกูลให้การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ประสบผลสำเร็จ สรุปความว่าการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ต้องอาศัยสติมาช่วยกำกับจึงจะประสบผลสำเร็จ หากผู้ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ จนถึงวัยชราที่ปรารถนาความสุข และได้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังกล่าวมาข้างต้น จนได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลแล้ว ศีลย่อมนำสุขมาให้แก่ผู้นั้นทั้งในปัจจุบัน ยามชรา และในสัมปรายภพ สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่า สุขังยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา มีอรรถาธิบายดังได้พรรณนามาด้วยประการฉะนี้